โอ้ย
สวัสดีครับ
ตามที่ผมมีแต่โอกินนี่ว่า
พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเราเหมือนเดิมพี่น้องบรรยากาศหน้าร้าน คืนนี้
เอาตกย่ำใดกับพ่อตานั่น
ก็ทั่ว พี่น้องก็พูดทางใด
อยู่ปลาทูอยู่นี่อยู่อั่นตู้สูงๆนี่ เปิดฝาออก
ไปในไฟไหม้
นี่ละอันสูงนี่ละ เปิดทั้งใต้ เบิ่งอยู่ฝามันนำ
โอ้ย หอยสดนะ
เบิ่งอยู่ฝาเบิ่งอยู่ฝา
โอ้ย
ฮู้จักฝาฮู้จักตัวบ่
ไหล
โอ้ยรักทั้งถึงหมดว่า
<laughs> โอ้
โอ้
ย
ย
เอาเบิร์ดเลยแล้ว
ยูทูบเบอร์
บ่จักฝาบ่จักตัว
โอ้ยแล้วกินออกจากซ่องคนเด้อเงิน
แบ่งแบ่งเศร้า ใจเขา
ก็บ้านอะไรเนี่ย
ว้าวเอาดู
เก้าหา บ่ไรดอก
ตอน
เขาเจ้า
นั่นแหละ
ก็หา
โอ้ย ไข่ แซ่บกว่าปลาทู
ปวดง่วงง่วง
เออ
เดี๋ยวจะผู้มักจ้ะ
เห็นบ่เนี่ยมีแต่ไข่
มีแต่ไข่โอ้ย
ปลาทูมันมีก้างว่าสิบ่กิน
มาเออมาก่อนมาบ้าน
เราอยากอยาก
เลยบ่กินมัน
เราอยากจังของพ่อ
โอ้ยติดคอตลอดเลยกินปลาทู เพราะว่ากินนั่น
โอ้ก็กินปลาทู ร่างติดข้อกันไปกินปลาบ้านเฮาบ่ได้เด้จ้าเนี่ย
เออ
ปลาซอยแห้งแล้วสะอาด
ใหญ่
เงินไปเพื่อ
เลย
มันไปแล้ว
มันบ่แม่นเงินเจ้าของ
มันเป็นเงินเจ้าของ
นี่ยังไงเอาว่าท่านได้เปิดเพลงอยู่แหม โอ้เอาที่คิดเลยเจ้า
เฮ้ยบ่ซื้อนี่ไปร้านบ่ บ่ซื้อไปร้านสาวเนี่ยบ่
อย่างนะ
คนนั้นนี่ให้ดักฮอตดอก
อะไรนะ
ตึ้งฮอทดอกลูกชิ้นจ้า
ฮอตดอก
วันนี้เขากินโปล
มันแน่กินก่อน
เขาไปกินปล้นกันนั่งมาเนาะ จะกินฮอตดอก
เจ๊ โอ้ยจะปิดไหมนะ แล้วมันเล็กเกินโลดงวันนี้สี่สี่สองสอง
อยากสดน้ำอยู่เบิดมือมือนี่บ่ได้สดน้ำจักเที่ย
ผู้ใดมาเล็ก เอาเอาเป่าโลด เลขยังสูงอยู่เรา